วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้ก็ทำกับข้าวก็ทำขนมให้ลูกๆรับประทานกันค่ะ ก็วันนี้ก็มีต้มมะระค่ะตุ๋นมะระค่ะ ตุ๋นมะระใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่ผักผักกาดกระป๋องด้วยค่ะ แล้วก็มีไก่รวนเค็มนะคะ อันนี้ไก่รวนเค็มกรอบๆค่ะ อันนี้ลูกลูกจะชอบมากเลยค่ะ แล้วก็มีผัด เอ่อผัดพริกแกง หน่อไม้หน่อไม้ดองค่ะ กับหมูหมักค่ะ หมูหมักนุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะ อันนี้ทุเรียนเพิ่งจะออกจากช่องฟิตยังยังแข็งอยู่ยังแกะไม่ได้ค่ะ ยังแกะเนื้อไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิทุเรียนค่ะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวมูนค่ะ มูนเสร็จร้อนๆเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เอ่อทุเรียนอันนี้ก็เพื่อน เอฟ ซี ที่จันทบุรีเอามาฝากค่ะ เอามาฝากเมื่อวันก่อนป้าเกียวก็แกะใส่กล่องแล้วก็แช่ฟิตไว้ ก็เอามาไว้ทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ ประเดี๋ยวเขาคลายความเย็นออกแล้วก็ถึงจะแกะเนื้อได้นะคะ แกะเนื้อเราก็รับประทานได้เลยค่ะ รับประทานก็ เอ่อแกะเนื้อใส่ใส่ในข้าวข้าวเหนียวแล้วก็เอาน้ำกะทิราดค่ะ มันจะอร่อยกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปในน้ำกะทิมันจะเละค่ะ ก็อันนี้มันจะน่ารับประทานกว่า ทุกอย่างอร่อยอร่อยค่ะ